อยู่จนวันตายอ่ะ
อยู่จนตายใช่ไหมครับ
ใช่ลุงน่าจะตายก่อนผมอ่ะลุงน่าจะตายก่อน
คิดว่าลุงจะอยู่ลุงจะตายป่ะฮะ
พวกหมอมันขี้งก
ส่งไหนครับ
กันอะไรเบล
ลุงส่งลุงอย่าเล่นจนในนี่อีกดิ
ครับผม
ตีนะ
ฝากลุงเลย
เหลือกี่อาทิตย์เนี่ยจะได้เล่นแล้วเนี่ย
พี่เอ็กบอกว่าต้นเดือนครับ
ต้นเดือนเนี่ยเฮ้ยนิดเดียว
ใช่ครับอีกแป๊บเดียวครับ
ต้นเดือนปีหน้านะยังพูดไม่จบ
เป็นแท็กซี่ทั้งปีน่าจะไม่มีค่าน้ำมันนะ
ไม่เมื่อไหร่รู้วันพีชตัวนั้นผมจะได้อ่ะ
วันพีชตัวไหนครับ
ที่เราคุยกันไว้อ่ะ
เออ
ยังไงอ่ะเอสกับไอเนี่ยโดนต่อยท้องอ่ะ ฮะ เขาขายป่ะ
ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวถามให้ครับ
อันนี้คือใครอ่ะเขาคือใครคนนั้นอ่ะ
คือ ไม่รู้ครับ
เอา
เดี๋ยวผมไปถามให้ครับ
เอาไอ้เฮีย
เออ
เอาตกลง
ไม่พอดีผมไม่ได้ขายโมเดลครับผมขายต้นไม้ครับ
อ๋อแล้ว
ต้นไม้มีกล้วยด่างปะ
มีครับมี
นี่ไงคืออย่างนี้ลุง
ครับผม
ในฐานะ อ่ะผมเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหม
ครับ
ผมก็โปรโมทให้ลุงอ่ะสักต้นได้ไหม
ขอได้ไหมเอาไปเพาะชำต่อได้เปล่า ปลูกต่อ
ได้ครับเดี๋ยวรอหน่อขึ้นครับตอนนี้ใบยังไม่กลางเลยครับ
ใบละ30,000ไอ้ตี
ฟลอริดาปะเนี่ย
ฟลอริดาครับ
โอเค
ยังโคตรยากเลยครับ
เอางี้
ได้
ให้กี่ใบ
ขอหน่อเดียว
หน่อหนึ่ง คนละหน่อ
หน่อหนึ่งหน่อหนึ่งแต่ต้องไปลุ้นอีกนะครับว่ามันจะด่างไหม
ใช่
โอ้ยงั้นสนุก
ต้องไปลุ้นอีกทีครับ
งั้นสนุกดิ
งั้นขอ10หน่อ
ได้ครับหน่อยังไม่งอกเลยครับตอนเนี้ย
ลูกต่ำๆก็นู่นอ่ะ6 เดือนอ่ะ
มีกัญชาไหมที่จะปลูกอ่ะ
มีครับมีครับ มีทุกแบบรูปแบบครับ
อ๋อกูรู้แล้วมีคนมาเล้ากูให้กูไปซื้อไว้ที่ไหนได้เขาขายตีเฮียก็บอกว่าสนใจเล่นไหมไอ้เฮีย เขาได้กูไปซื้อไอ้เฮียลุงส่งอ่ะ
อ๋อ
เออไอ้เฮียเขาเล้าเลยดิสนใจหรือเปล่าไอ้เฮียผมมีร้านรู้จักที่ไหนได้ไอ้เฮียเป็นคนขาย
เอาส่วนต่างเอาส่วนต่าง
โอ้ลุง เหลี่ยมเกินเหลี่ยมปื๊ดเหลี่ยมปื๊ด
เหลี่ยมปื๊ดเลย
ครับราคาดีครับราคาดีครับร้านเนี้ย
ไม่เดี๋ยวไอ้ ลูกชายเลขอะไรนะ
765ครับขออันนึงตัวตี
765ครับพ่อ
อาตี๋
ครับ
สวัสดีครับลุง
765ครับ
ลูกโตไวยังวะ
เฮ้ยมีเหล็กป่ะขอเหล็กบ้างดิ
ตัวพ่อเลย
เหล็กหมดแล้วอ่ะเนี่ยสายขอเลย จริงๆ
ได้ครับลุงเลขอะไรครับ
341ครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ
เพชรแดงไม่พอหอยเหี้ย
ลุงจำว่าผมได้ป่ะลุง
จำได้สิโอ้โห
จำได้ดิบอกไปลุงบอกชื่อไป
ผมมี100
บอกชื่อไป ลุงบอกชื่อไป ลงโชว์ไปบอกชื่อไป
ไอ้เหี้ย
อย่างแล้ว
ใช่ไหม
โอ้ยเจอรี่สัตว์
เจอรี่ใช่ไหม
จะเป็นหนู
เจอรี่ จำได้แหมทำไมจำไม่ได้
เฮ้ยสองคนนี้แก๊งไหนเนี่ย เฮ้ยลูกพ่อลูกพ่อลูกลูกลูกพ่อขอเหล็ก
ลูกพ่อ
ลูกลูกลูกเนี่ยลูกพ่อทุกคนเลย
อาติรับเหล็กไหมรับเหล็กไหมครับ
เฮ้ยกูซื้อเฮ้ยกูเอากูไม่มีตังค์อ่ะ
ผมมีขายสัก2 ชุด
กูขอหนึ่งลุงบุญส่ง
ได้ครับ
7
3 4 1
แจ็คเอาเท่าไหร่แจ็ค
ลุงนี่สุดยอดจริงๆ
3 ใบครับ2.5
อีก3ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้สุดน้ำเงินนี่อินเวดใช่ปะไปดูแล้ว ไอ้เชิญอะอินเวดใช่ปะ
ไม่ใช่ครับอาตี๋
อินเวดเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อไหร่เราจะได้มาวัดกันในสนามอ่ะ
ไปไหนมาวะ
ว้าเอาดิ
ใช่ครับสกอตครับผู้ผมสกอต
อ๋อ
อ้าว ตะกี้บอกอินอ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมบอกไม่ใช่ไม่ใช่
ปาลุง
ไปหาลุงกูมาไอ้สัส
ใครด่ากูว่าไอ้สัสใครบอกว่าอะไรวะอ้าวใครวะ
อะไรใคร
ใครด่ากูวะ เฮ้ย
เออดี
แล้วตกลงลุงสนใจ JK จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยครับตอนนี้
รวมพลคนชรา
รีบๆตัดสินใจนะรีบๆตัดสินใจนะ
รวมพลคนหัวเข่าอ่ะ
อายุ100 ปีอะไร
ไม่ตัดสินใจยัง ตัดสินใจยังผมไม่พูดเยอะนะ ตัดสินใจได้หรือเปล่าถ้ามีใจก็น่าคุยกันได้ตอนนี้มีใจหรือยังอะ
ก็ ตอบยากเลยครับตอนนี้จริงๆ
ทำไมอะ
เพราะว่าครอบครัวเราก็มีอยู่อะไรเงี้ย
เอาครอบครัวส่วนครอบครัวสิ
ไม่มาหรอกลุงดูจากทรงแล้วอ่ะ ครอบครัวเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
ตอนนี้เขาหนีลุงไปมีพงมีผัวหมดแล้วมีฟงมีแฟนมีเมียแล้วเขาทิ้งลุงไว้คนเดียวแล้วแต่พวกผมไม่ทิ้งนะ ขอไว้ก่อน
หนักใจครับคิดหนักเลยครับตอนนี้
ลากมาเลย
ใช่ผมอยู่จนวันตายอ่ะ
อยู่จนตายใช่ไหมครับ
ใช่ลุงน่าจะตายก่อนผมอ่ะลุงน่าจะตายก่อน
ลุงจะอยู่ลุงจะตายป่ะ เออเสามันก็อยู่ตั้งแต่ต้นละ ขับไปชนอีก
เสามันเล็กครับ
สนใจว่าเอาดี
ๆลุงอย่าลืมลุงอย่าลืมนะถ้าลุงบุญส่งให้เขาเลิกเป็นไอ้นี่แท็กซี่มาเขารวยแบบล้นฟ้า รถ
หมายถึง
กาชา2 คัน
หมายถึงปั๊ม
เงินเล่นไพ่อีก
ปั๊มรถกาชา
ใช่
ไปปั๊มแล้วครับ
เขาปั๊มรถกาชาไป2 คันแล้วก็เงินอีก400,000
เป็นวัยรุ่นต้นเดือนครับตอนนี้
ตอนนั้นเราปั๊มเยอะปะเอาดี
ไม่เยอะครับแค่มาทำ
โดด
ไปภูบวก5ครับ
อ๋อตอนนั้นบวกอะไรอยู่อะใบบัว
บวก2ครับ
อ๋อ
แม่
ไอ้เหี้ยตอนนั้นเราก็แบบว่าเติมมันเป็นแสนแล้วนะไอ้เหี้ยเราก็ยังจะเอาอีกเนาะไอ้ของแบบว่าไม่กี่บาท
ความโลภเป็นเหตุ
เออเอาดีๆเอาดีๆตกลงเอาไงเนี่ยตกลงเอาไงเนี่ย จะมาหรือเปล่า
ต้องรอออกจากแท็กซี่ก่อนนะครับลุง
ไม่มันเราก็ต้องใส่ใจตั้งแต่ตอนเป็นแท็กซี่สิเวลาแบบออกปุ๊บก็ได้มาเข้าปั๊บเลย
ลุงก็บอกไปเลยลุงก็ได้ทำใจ
ผมจะได้แบบไม่เซาซีไงถ้าแบบไม่เข้าติดครอบครัวก็แบบไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้โอเคเข้าใจได้ ผมจะได้แบบไม่เซาซีลุงไงถ้าลุงไม่อยากอยู่
ว่า50-50อะครับตอนเนี้ย
ไม่เอาสิผมไม่ชอบแบบคนสองใจลังเลอ่ะ
ใช่ครับผมไม่อยากสองใจผมเลยแบบยังไม่อยากตัดสินใจเลยครับ
สองใบอะไรเงี้ย
คุณต้องเลือกแล้วเราไม่มีทางที่แบบจะอยู่กลางได้เว้ยคนเรามันต้องเลือกนะลุง
ใช่ครับมันก็ต้องเลือกข้างใช่ไหมครับ
ใช่มันก็ต้องเลือกอ่ะเราจะอยู่แบบเป็นกลางอ่ะความเป็นกลางอ่ะแม่งไม่มีจริงหรอกเว้ยพี่ ไอ้พูดกันว่ากลางกลางอ่ะตอแหลทั้งนั้นเชื่อผมดิ
ใช่
ถูก
ไอ้เหี้ยพูดมาได้ว่ากลางไอ้เหี้ย
เราทำแบบตรงๆไปเลยไอ้ที่ถ้าเราอยู่ข้างใครเราก็พูดไปเด็กกูอยู่ข้างเนี้ยทำไมอ่ะจะทำไมอ่ะกู
ก็อยู่ไปดิ
ใช่
โดนก็โดนทีเดียวจะบอกกลางๆแต่พวกที่ลังเลว่ากูคิดว่าฝั่งไหนจะชนะไงเราจะไปอยู่ฝั่งนั้นไง
แต่ผมเนี่ยสมมติ ดีจีตีกับเสาร์อาทิตย์แล้วผมเป็นตำรวจอยู่เอาผมก็บอกเลยว่าผมอยู่ไอ้นี่ดีจี
ใช่
ผมก็จะทำไมผมช่วยดีจีอ่ะก็รู้ไปเลยจะได้แบบไม่ต้องมาแบบสงสัยไง
ใช่ไม่ได้บอกว่าผมกลางนะผมกลางนะผมเป็นมิตรไม่จริงอ่ะ
ใช่
กลางไม่มีอยู่จริงใช่ไหมครับ
ใช่กลางไม่มีอยู่จริงครับสุภาษิตผมเอียง ไปหน้าโรงพยาบาลเลย ฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่อารมณ์ของผมถ้าผมชอบฝั่งไหนผมก็เอียงไปฝั่งนั้นแหละ
ไม่จบโรงพยาบาลจริงด้วย จะถึงอยู่แล้ว
แล้วตกลงอ่ะลุงจะเอายังไง จะกลางหรือจะเลือก
มันถึงเวลาที่ผมต้องเลือกเลยไหมครับ
ใช่
ใช่ นี่ไม่รู้อีกตัวอีกเหรอเนี่ย
ว่าแบบจริงๆ ผมอยากเลือกตอนผมออกแท็กซี่ก่อนนะ
เฮ้ยต้องเลือกตั้งแต่ตอนนี้เลย ต้องเลือก
เสียใจทีเดียว
ใช่ผมจะได้เสียใจผมจะได้ไปร้องไห้วันเดียวไงจบวันอื่นจะได้ไม่ต้องร้องไห้แล้ว
สุดท้ายอาจจะดีใจก็ได้นะครับ
ไม่ได้ผมไม่อยากมารออ่ะไอ้เหี้ยอย่างเรารอของอ่ะโมเดลอ่ะโอ้ยมันเสียเวลารอผมก็อยากได้คำตอบตอนเนี้ย
ของดีก็ต้องใช้เวลาเลยครับ
โอ้ย
ใช่ไหม
ของดีอะไรล่ะเมื่อขนาดนี้แล้วอ่ะ เอาไงเนี่ยตกลงอ่ะ เราจะเลือกหรือว่าเราจะไม่เลือก
ตัดสินใจยากมากเลยครับลุง ผมขอเวลาคิดก่อนได้ไหมครับลุง
ผมไม่ถึงวันพรุ่งนี้
ได้ครับ
คำตอบว่าไม่หรือ
รีบเลือกอ่ะมันจะได้แบบดีคูดาว7 วันพอดี
ใช่ใช่จะได้ของไว้ก่อนเลยไงเข้ามาจะได้หล่อเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวเล่นเป็นเลย
ลาเลย พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ
ได้ครับ
หมอ
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงแค่มองดู Be me get out มาเล่นทีกว่าที่กูจะ